สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่าแต๋นจะมีการไปฟ้องดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะ ในเรื่องของที่ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง มีความเห็นว่าไม่ได้เข้าข่ายกระทำความผิดในเรื่องของบัญชีเปิดรับบริจาคของแต๋น ซึ่งทางด้านของ FC และทนายก็ได้บอกให้แต๋นนั้น จะมีการดำเนินการฟ้องกับคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะก็มีการไลฟ์สดโดยบอกแต๋นว่า
รัชดาวันที่ 11 9 โมงเช้านะครับผมบอกนายชัยพลนะครับ คดีนี้ ยกฟ้องโดนฟ้องกลับแน่นอนนะส่วนคดีอีแตนเนี่ยที่จะไปแจ้งความผมที่นะครับที่ โรงพักกกตูมเนี่ย พรุ่งนี้ถ้าว่างไปเลยนะครับไปหาแสงเพชรนะหรือไปฟ้องกับพนักงานสอบสวนคนไหนก็ได้เรื่องที่ผมไปกล่าวโทษนะอีแตนว่าเนี่ยแจ้งความเท็จเนี่ยนะคุณคิดว่าเอาผิดผมได้คุณไปศึกษากฎหมายให้ดีก่อนนะอีแตนไปศึกษากฎหมายให้ดีแล้วคุณจะรู้ว่าเดี๋ยวนรกจะมีจริง23พฤศจิกาเนี่ย นะ ผมไปเนี่ย คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ย เพราะผมไม่อยากดำเนินคดีกับครอบครัวคุณแล้วนะ ไม่อยากดำเนินคดีกับเครือญาติคุณหมดแล้ว เพราะจริงๆเนี่ยผมเก็บไว้เยอะนะ คุณทำอะไรกันไว้เนี่ยผมเก็บไว้หมดแหละเพียงแต่ว่า ผมดูแล้วเนี่ย ทำไปก็แค่นั้นแหละนะ ทุกคนเนี่ยเป็นจำเลยผมเกือบหมดแหละตอนเนี้ย ในวันเนี้ยผมได้มีการไปยื่นหนังสือนะให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4ตั้งกรรมการสอบวินัยดาบตำรวจสน.หัวหมากคนหนึ่งนะ สอนดาบตำรวจสน.หัวหมากที่เป็นยูทูบเบอร์นะแล้วก็มาโจมตีตำรวจมาโจมตีนะ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับในขณะนี้ เราลองให้ตั้งกรรมการสอบไปแล้วโดยทำหนังสือไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4เนี่ยนะครับได้มีการตั้งกรรมการสอบแล้วโดยผมส่งคลิป นะครับในการไลฟ์สดของคุณเนี่ยนะครับหลายๆคลิปเนี่ยนะไอคนที่ เขาเรียกอะไร บ้านอยู่ไกลๆอ่ะนะ
ซึ่งเราจะได้เห็นได้ว่าคุณอัจฉริยะก็บอกแล้วว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะได้ที่สภ.กกตูม และทางด้านของทนายยาดม ในนามนี้ที่เราเรียกกันและพอจะรู้กันว่าทนายยาดมหมายถึงใครนะคะ ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่อง ที่บอกว่าจะให้แต๋นมีการฟ้องกลับ และล่าสุดกลับบอกว่าจะให้แต๋นอยู่เฉยๆไม่ฟ้องกลับแล้ว บอกว่าแต๋นเป็นผู้ชนะคดี โดยทนายท่านนี้พูดถึงรายละเอียดที่บอกว่า ในคดีของแต๋นในเรื่องของการแจ้งความเท็จ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าทางอัยการเขาสั่งไม่ฟ้องแล้ว และเรื่องของเรื่องก็คือมีคนบางคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้มีการสืบสวนสอบสวนว่าทางแต๋นเข้าข่ายมีการกระทำความผิดข้อหาแจ้งความเท็จ หรือว่าอื่นๆหรือเปล่า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็น่าจะได้มีการสืบสวนแล้ว น่าจะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง ส่งไปทางพนักงานอัยการ ส่งสำนวนไปให้อัยการ ซึ่งพนักงานอัยการก็ได้รับสำนวนมาแล้ว เขาก็มีการตรวจสอบสำนวน ตรวจสอบพยานหลักฐาน เมื่อพนักงานอัยการตรวจสอบเสร็จแล้ว เห็นว่าคดีนี้มันไม่มีมูลนะครับ หรือว่ามันไร้สาระ เขาก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเช่นเดียวกัน เมื่อตำรวจสั่งไม่ฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้อง คดีนี้มันก็ต้องจบนะ เวลาที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีความหมายว่ายังไง มันก็มีความหมายสิ เพราะว่าป้าแต๋นนั้นชนะคดีแล้ว เมื่อคดีหนึ่งมันมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งชนะคดี อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องแสดงว่าจะต้องเป็นผู้ที่แพ้คดี คดีนี้สรุปว่าป้าแต๋นชนะคดีแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายคนอยากจะให้ป้าแต๋นนั้น แจ้งความกลับ ผมบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปแจ้งความกลับ เราอยู่เฉยๆเราก็ชนะคดีแล้ว ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องไปแจ้งความกลับ เพื่อที่จะนู่นนี่นู่นนั่น เพียงแต่เราอยู่เฉยๆก็ยิ้มได้ ชนะคดี ส่วนฝ่ายที่แพ้คดี รอดูเรารอดู ดูเขาและนั่งดูเขาว่า เขาจะทำยังไงต่อไป เพราะตามข้อกฎหมายแล้วถ้าหากว่าอัยการตำรวจสั่งไม่ฟ้อง คดีมันไม่ได้ตัดสิทธิ์ผู้เสียหาย ที่จะไปฟ้องคดีเองต่อศาล ดังนั้นในส่วนนี้จะต้องรอดูอีกทีว่า ผู้ที่แพ้คดีเขาจะไปยื่นฟ้องคดีเองต่อศาลหรือเปล่า ซึ่งในคดีนี้ก็ไม่รู้ว่า ใครคือผู้เสียหาย ในทางที่ผู้แพ้คดี เขาเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นแค่คนบางคน แล้วไปแจ้งความเฉยๆแค่นั้น เราก็ไม่รู้ ก็อยู่ที่ตัวเขาแหละว่า เห็นเขาบอกว่าเขามีความรู้ทางกฎหมายเยอะ ก็รอดูว่า จะพอมีทางที่จะเปลี่ยนคดีที่มันแพ้เป็นชนะได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าทางแต๋นเป็นผู้ที่ชนะคดี อยู่แล้ว ก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เพราะมันเหลือแค่ช่องทางเดียว เพราะการฟ้องตรงต่อศาลในส่วนนี้จะต้องรอดูว่าเขาจะเคลื่อนไหวยังไง และจะมีการฟ้องตรงต่อศาลหรือเปล่า ส่วนทางแต๋นถือว่าเป็นผู้ที่ชนะคดีแล้ว อยู่เฉยๆก็ชนะคดี เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติม ซึ่งสรุปก็คือแต๋นนั้นจะไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีฟ้องกับคุณอัจฉริยะ ในเรื่องของบัญชีเปิดรับบริจาค ที่คุณอัจฉริยะได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจดังกันต่อนะคะ โดยเพจกูอีแฉได้กูจัดให้ V2 ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีใจความว่า วายวายแต๋นตายแน่ตายแน่แต๋น ปากเก่งปากดี เก่งนักพรุ่งนี้เจอหมายเรียก กูอยากรู้นักว่ายังจะมีปากดีอยู่อีกไหม สะใจกูอีเฉยิ่งนัก จะไล่ฟ้องคนงั้นเหรอ ตำรวจเขามีหน้าที่ไล่จับคนร้าย อย่างแกกับผัวแก เขาไม่ได้มีเวลามานั่งไร้สาระ เล่นเป่ายิงฉุบกับแกหรอกนะ แล้วอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนด้วยล่ะ สวดมนต์เสร็จก็อย่าลืมทาครีมก่อนนะ เครียดไหมล่ะเมียรักโดนหมายเรียก
เรื่องแรกนะครับวันนี้ก็ไม่ต้องให้เสียเวลามากนะครับ ก็เป็นเรื่องของอีแตนนะครับที่ นะครับบอกว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกจากสน.ปทุมวันนะครับ ผมคิดว่าภายในพรุ่งนี้นะครับน่าจะได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันนะครับซึ่ง นะครับได้ส่งไปทางไปรษณีย์ให้กับอีแตนนะครับที่บ้านนะครับแล้วก็ ส่งไปที่สภ.กกตูมนะครับอีกฉบับหนึ่งนะครับเพื่อให้สภ.กกตูม ส่งหมายเรียกให้กับอีแตนนะครับนะพร้อมกับยูทูบเบอร์อีก2คนนะครับนะ ให้มาพบพนักงานสอบสวนนัดแรกเนี่ยวันที่ 12 ตุลาคม 2564 นะครับนะอันนั้น ยืนยันนะครับว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้แจ้งผมแล้วนะครับว่าได้ส่งหมายเรียกไปแล้วนะครับให้มาพบวันอังคารที่ 12 ตุลาคมนะครับ นะนั้นฟ้องใครไม่ได้นะครับนะอีแตนเพราะว่าคุณจะไปฟ้องได้ยังไงนะเป็นพันคนนะอันนี้ก็ แจ้งให้ทราบนะครับ